ครับก็มาดูข้อที่ 25 นะครับ จากรูปเป็นภาพการแทรกสอดของคลื่นผิวน้ำจากแหล่งกำเนิด R1000 นะครับ S1 และ S2 โดยมี P เป็นจุดใดๆ บนแนวเส้นบัฟ S1P เท่ากับ 12 เซนติเมตร S2P เท่ากับ 2 เซนติเมตร ถ้าอัตราเร็วของคลื่นทั้งสองเท่ากับ 50 เซนติเมตรต่อวินาที แหล่งกำเนิดคลื่นทั้งสองมีความถี่กี่เฮิรตซ์นะครับ ก็มาดูวิธีทำเลยนะครับ ก็จากโจทย์นะครับ สิ่งที่โจทย์บอกมานะครับ ก็คือตัวแรกนะครับ S1P นะครับ S1P เท่ากับ 12 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ S2P นะครับ S2P เท่ากับ 2 เซนติเมตรนะครับ จากนั้นครับ โจทย์ก็บอกไปอีกนะครับก็คือ ตัวของอัตราเร็วขึ้นทั้งสองนะครับ เท่ากับ 50 นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวของตัว v เท่ากับ 50 เซนติเมตรต่อวินาทีนะครับ ทีนี้จากรูปนะครับ ตรงนี้เป็นการเกิดนะครับ การแทรกสอดที่จุดของจุดเส้นบัฟนะครับ ตรงนี้ จุดเส้นนี้นะครับ ก็คือตรงนี้จะเป็น n เท่ากับ 2 นะครับ จุดบัฟตรงนี้ก็คือ n เท่ากับ 2 นะครับ เราต้องรู้นะครับก็คือ n เท่ากับ 2 นะครับ จากรูปเขากำหนดมาให้นะครับ จากนั้นครับ โจทย์นะครับ เขาให้หาความถี่นะครับ ตรงนี้ความถี่ก็คือให้หา f นะครับ เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเราจะหาจากสูตรนะครับ v เท่ากับ f lambda นะครับ ทีนี้เรายังไม่รู้ค่าของตัวของ lambda ตัวนี้นะครับ v เรารู้แล้ว ฉะนั้นเราต้องหาตัวของ lambda ก่อนนะครับ ตรงนี้ เราก็จะมาหา lambda นะครับ ก็หาจากนะครับ lambda หาจากจุดที่เป็นแนวบัฟนะครับ ก็มีสูตรอยู่ว่า s1p ลบด้วย s2p นะครับ เท่ากับ n ลบ1ส่วน2 lambda นะครับ ตรงนี้ จากนั้นเราก็แทนค่าลงไปเลยนะครับ ก็คือ s1p ก็คือ 12 นะครับ ลบด้วย s2p ก็คือ 2 นะครับ ตรงนี้ ก็จะได้เท่ากับ n นะครับ ก็คือ2นะครับ ลบด้วย1ส่วน2นะครับแลมด้านะครับ สิ่งที่เขาให้หานะครับ จากนั้นเราก็คำนวณออกมานะครับ ตรงนี้ 12ลบ2ก็เหลือ 10 นะครับ ตรงนี้ 10 นะครับ เท่ากับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราต้องทำส่วนให้มันเท่ากันก่อนนะครับ ก็คือ ตรงนี้นะครับ2ตรงนี้มันส่วนด้วย1นะครับ ฉะนั้นเราจะทำให้มันเป็น ส่วน2ให้มันเหมือนกันนะครับ ก็คือเราจะเอา2มาคูณนะครับ ทั้งบนทั้งล่างนะครับ2คูณบนคูณล่างนะครับ เราก็จะได้เป็น บนก็จะเป็น4นะครับ ลบ1นะครับ ส่วนด้วย2นะครับ ตรงนี้เราทำส่วนให้มันเท่ากันแล้วนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ จากนั้น เราก็คำนวณต่อไปนะครับ ก็คือ4ลบ1ก็จะเหลือ3นะครับ ตรงนี้เท่ากับ3ส่วน2นะครับแลมด้า ฝั่งนี้เป็น10นะครับ จากนั้นเราก็ย้ายข้างนะครับ ย้าย2ขึ้นไปคูณ เราก็จะได้เป็น10คูณกับ2เท่ากับ3แลมด้านะครับ ตรงนี้ จากนั้น เราก็คำนวณต่อไปเลยครับ ตรงนี้10คูณ2ได้20นะครับ ฉะนั้นแลมด้าเราก็ง่ายๆครับ ก็เอาแลมด้าเท่ากับ แลมด้าของเรานะครับ ก็จะเท่ากับ20ส่วน3เซนติเมตรนะครับ เราติดไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับ เราก็นำแลมด้าตัวของเราเนี่ยมาแทนลงในสูตรเพื่อหา f ตรงนี้นะครับ ก็ v นะครับ ก็แทนลงไปนะครับ เท่ากับ50นะครับ ตรงนี้ให้กับ50นะครับ f เขาให้หานะครับแลมด้าก็คือ20ส่วนด้วย3นะครับ20ส่วน3นะครับ ตรงนี้ คูณอยู่นะครับ จากนั้นเราก็ย้ายข้างหา f นะครับ เราก็จะย้าย3นะครับ ขึ้นไปคูณนะครับ แล้วก็ย้าย20ลงมาหารนะครับ เราก็จะได้นะครับก็คือ50คูณ3นะครับ หารด้วย20นะครับ50คูณ3ก็คือ เท่ากับ150นะครับ ส่วนด้วย20นะครับ ฉะนั้นเราจะได้ f นะครับ ก็คือเอา150หารด้วย20ก็จะได้เท่ากับ 7.5 เฮิรตซ์นะครับ ข้อนี้ ตอบข้อที่4นะครับ 7.5 เฮิรตซ์ครับ